เกียรติหลายที่อายได้อกหักเป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัว
สวัสดีนะครับ คลิปนี้มาชมนะครับ เครื่องเสียงระดับโลก Ground Zero แบรนด์ชั้นนำจากประเทศเยอรมัน มาฟังเสียงกัน ไม่ได้หาฟังกันง่ายๆ ชุดระดับนี้มาฟังกันครับ
ตาลับแล้ว คนผู้หายอยู่แต่ให้อยู่แต่นา ดีใจน้ำคักถึงบ่อาจหามน้ำตาก็ให้ถือสว่าเป็นน้ำสั่งล้างรถจากใจ อาย หักเขา แพงเขาหนักหรือเบาให้เจ้าก้าวผ่าน เบิ่งกัน แง่งกันทำหน้าที่หักกันเวลา มือใดอยากกินข้าวปลา ก็จังพาเขามายาม
ลองหาหูฟังมาใส่ดูนะครับ
หักแพงคือเก่าเพราะว่าฐานะใด
บรรยากาศเสมือนยืนอยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตเลยครับ
อายก็คืออายเต็มใจเสมอ มา เป็นเกียรติหลายที่อายได้อกหักเป็นเกียรติคักที่เคยหักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปหอดจุดหมายสิหมายสมัยว่าเคยหักน้องลา คันนั้นตายก็ตาลาบแล้ว คนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา ดีใจน้ำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตา
เบสนุ่มๆลึกๆนะครับ Impact ดีๆ จาก Ground Zero นะครับ
สั่งลังรถจากใจ
เสียงแบบนี้หาฟังยากนะครับ จาก sub ยี่ห้ออื่นๆ
อา ย โอ้ดีใจน้ำเด้อน้องลา โอ
หลัง้คาร้านสะเทือนเลยครับ
อายดีใจน้ำเด้อ
เสียงก็เพื่อตามเสียงเบสเลยนะครับ เนื้อหนังกองเห็นหมดนะครับสำหรับ sub Ground Zero
เป็นเกียรติหลายที่อายได้อกหักเป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัว
เดี๋ยวเรามาดูชุดโปรโมชั่นชุดนี้กันนะครับ ก็นับว่าเด็ดเด็ดอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดระดับหัวกะทิกันก็ว่าได้นะครับ เรียกว่าเป็นแนวหน้าของ โปรโมชั่นที่ขายดีที่สุดอีกหนึ่งชุดนะครับ ในปี 2022 นะครับ แล้วก็ปี 2023 นะครับ ลูกค้าจองกันถึงปีหน้าเลยชุดนี้ โปรโมชั่น 59,900 บาท ชุดนี้ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าอะไรได้ของเนี่ยเกรดระดับ top ๆกันเลย ของดีๆกันเลยนะครับ Ground Zero เงี้ย 12 นิ้ว SPL นะครับ 2022 คู่หนึ่งรวมๆ 20,000 บาท เสียงกลางคู่ 10,000 เกือบเกือบหมื่นนะครับ ที่ใช้ของดีๆกันทั้งหมดเลย เพราะว่าแอม X 1,500.1 120.4 นะครับ sub bass เนี่ยลงลึกๆ เบสแรงนุ่มลึก นะครับ ซึ่งว่าหาฟังยากมากกับ sub ที่ให้รายละเอียดเสียงที่ลงได้ลึกขนาดนี้นะครับ Ground Zero ตอบโจทย์มากที่สุด นะครับ ใน sub bass ที่ฟังลึกๆนะครับ 8 นิ้วโอ Ground Zero นะครับ ให้บรรยากาศเหมือน ร้านเหล้า ประมาณนั้น sub bass ให้บรรยากาศเหมือนคอนเสิร์ต นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ คันนี้ใช้เครื่องเล่นเดิมนะครับ ใช้เครื่องเล่นเดิม เป็นของ Ford เลยนะครับ ส่งสัญญาณไปให้กับตัวแปลงสัญญาณนะครับของ s a p c o นะครับ ท่านใดที่ใช้ front เดิมแล้วรู้สึกเสียงไม่ดีเลยใช้ไฮโดรตามท้องตลาดแล้วรู้สึกว่าโอ้โห เสียงแย่มากๆเลย front เดิมฉะนั้นนะครับ แนะนำนะครับ ตัวแปลงสัญญาณ s a p c o นะครับจะช่วย boost สัญญาณให้เครื่องเล่นของท่านมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ จะได้ความไพเราะรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น แล้วก็แนะนำนะครับ option เสริมนะครับเป็นบลูทูธฟังแยกนะครับ ตัวนี้สามารถฟังนอกรถได้ในระยะไกล 15 เมตรถึง 40 เมตรนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเล่นได้ 2 แบบนะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับ ในรถครอบครัว แบบนี้ไม่อยากทำอะไรเยอะ อยากเน้นใช้งานนะครับ ก็รูปแบบนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ